ชายคาด้วย คิดว่าฉันขาดใจตายดีกว่า อยากจะรู้นะว่าไอ้ผู้ชายหน้าโง่คนไหนจะมายอมรับ
เอาใหม่ดิเออเอาใหม่เลยลูก วิ่งเดี๋ยววิ่งเลยหนูวิ่งเดี๋ยว วิ่งกับพี่สอนเลยวิ่งเดี๋ยว
ดีที่
วิ่งเดี๋ยว
คนอาบปากไม่ได้
วิ่งเดี๋ยว
มันแล่นไปหานางอาบเอง
วิ่งเดี๋ยว อ่า
ไอ้นี่
อ่า
อ้าว
อ่า
ใครๆก็รู้ ว่านางอาบมันไม่ได้เป็นแค่หมอตำแยอย่างเดียว
วิ่งเดี๋ยวลูกวิ่งเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว
ไอ้นี่มันก็เก่งใช่ไหม
เอาเดี๋ยว เออ เออ มาเด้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  มาเด้มาเด้เออมาเด้มาเว้ยเออ เอาเว้ย ไก่ชนเจอหมาชนเว้ยไก่ชนเจอหมาชนเว้ยหมาแม่งซ่าว่ะ หมาแม่งซ่าว่ะ หมาแม่งซ่าว่ะ โอ้โห ซ่า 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 เออ เออแม่งซ่าโอ้ยซ่าหมามันซ่าไหม โอ้โหแม่งซ่าไหม ซ่าลูก
น้ำฝนบนน้ำท่า
โอ้โหซ่าว่ะ แม่งซ่าว่ะ แม่งซ่าว่ะ
มันไม่ใช่โครงการ
ดูเดี๋ยวมันซ่าว่ะ มันซ่าว่ะ มันซ่าว่ะ
กลับไปหาเมียเองได้
มันซ่าว่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับเขาหรอก
เอาเลย เออ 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 เออ
รู้ความจริงแล้วใช่ไหม กลับไปได้แล้ว
โตเมื่อกี้ยังหน้าตังมาส่งอ่ะ
เออ
มาเด็ก
เนี่ยวางไว้เนี่ย เหนือยาลูก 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 เหนือยาลูก
รักกันอะไรอ่ะเดี๋ยวดู
อะไรอะคืออะไรอะ
ไม่ดูอ่ะ
คนรักกันต้องทำแบบนี้เหรอ
อะไร
ทิ้งไปยัง
อะไร
ไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไรอ่ะแกเนี่ย
โกเต็กก็บอกแล้ว
หลอกลวง
ไหน
อะไรอ่ะ
รออะไรกันนะ
ติดเข้าไปแน่แน่เลยที่ติดกันที่เวลาเอามันออกข้างนอกอ่ะไหน
สันดานมักง่ายเลย
แต่ไอ้นั่นน่ะที่ติดให้มันอ่ะที่ติดในนี่ให้มันไง ปุยไปเอามาจากไหนได้ไงวะเนี่ยปุย ที่ติดท้องมันอ่ะ
ใช่แล้ว เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
เว้ย
เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง อ่า ซ่าซ่าอีก ซ่าเหรอ
จะให้มันออกมาประจานหน้าแม่มันหรือไง พ่อมันก็ไม่มี ใครไร้กว่ากัน
เออซ่าซ่าซ่า ซ่ามันซ่าโดดไว้โดดมันโดด มันโดด มันโดดมันโดด เออมันซ่า เออเออ
แต่ตัวเองต้องไปเลิกกับ
เออเออโดดเหรอลูกเหรอ
แล้วก็มาแต่งงานกับเขาแทน
เออโดดเก่งว่ะ
ลูก
เออโดดเก่งว่ะ
มองไม่อยาก
โดดเก่งเหรอลูกเหรอ หืม เออเอาดิเอาดิ เอาดิโดดดิ มาดิโดดดิ
อยู่ซ้ายหนู
โดดดิเอาดิ
เอาไปฟังเล่นอยู่
โดดดิ
รู้ไว้เลยนะ
那个七八
โดดดิ
七八七八
โดดดิ
ไม่มีวันยอมให้พ่อเลี้ยงเมียน้อย
七八
หงายท้องเลย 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 หงายท้องเลย
มันไหนแล้ว
ไม่ ฉันจะไม่มีวันรับเงินทองของใครเพื่อเลี้ยงลูกเด็ดขาด ถ้าฉันจะปล่อยให้มันลืมตาดูโลก ฉันจะเลี้ยงมัน